สวัสดีครับจากประเด็นที่ตึกสตงถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับผมได้อาจารย์ปานเทพนะครับมาช่วยไขข้อข้องใจนะครับถามว่าทำไมต้องอาจารย์ปานเทพครับเราเคยสัมภาษณ์อาจารย์ปานเทพออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้ดูทุกคนนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับในอดีตครับอาจารย์ปานเทพครับเคยทำรับเหมาก่อสร้างตึกสูงๆนะครับทั่วประเทศไทยในถนนสายหลักเลยนะครับอาจารย์ปานเทพนี่ก็จบวิศวะโยธามาด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครจะไขข้อข้องใจได้ไม่ดีเท่าอาจารย์ปานเทพครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ในเรื่องของตึกสตงอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้ผมฟังหน่อย
ครับข้อแรกก่อนก็คือเป็นอาคารที่มีการประมูลแล้วก็คนที่ได้ประมูลไปก็กลายเป็นบริษัทกิจการร่วมค้านะครับก็คืออิตาเลียนไทยกับ China Railway Construction Number สิบ ก่อตั้งโดยมีบริษัทจีนถือหุ้นจำนวนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีคนไทยซึ่งอาจจะไม่ได้มีอำนาจที่แท้จริงก็ได้นะครับเป็นอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ร่วมกับอิตาเลียนไทย เข้ามาประมูลในโครงการนี้ก็ประมาณ สองพัน ล้านใน สองพัน ล้านเนี่ยก็เป็นที่ทราบข่าวกันว่าทางบริษัทอิตาเลียนไทยอาจจะมีสัดส่วนในกิจการร่วมค้าเนี่ยน้อยกิจการร่วมค้าหมายถึงว่า ต่างคนต่างเป็นบริษัทแต่ประมูลร่วมกันในโครงการเดียวกิจการร่วมค้านี้ปรากฏว่าเกือบทั้งหมดใน สองพัน กว่าล้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของบริษัทจีนส่วนอิตาเลียนไทยเนี่ยรับประมาณร้อยกว่าล้านก็แปลว่ามีสัดส่วนน้อยมากนะครับอาจจะใช้แค่ชื่อหรือหน้าตาบริษัทอิตาเลียนไทยก็ได้บริษัทนี้พอประมูลมาเสร็จตามข่าวที่ปรากฏเนี่ยฟันราคาเพราะว่าต่ำกว่าราคากลางไปตั้งสามร้อยล้านแล้วก็ทางสตงก็บอกว่านี่คือความภาคภูมิใจ แต่ถ้าใครเช็คข่าวก็ดูเหมือนว่าเป็นวิธีการของบริษัทจีนที่อยากได้ผลงาน ที่เป็นของ ราชการไทยว่า ถ้าเขาสร้างเองได้ในมูลค่านี้วันหลังเขาจะประมูลโครงการใหญ่ได้เพราะฉะนั้นบริษัทจีนอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องกำไรขาดทุนเท่ากับการสร้างผลงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเนี่ยมีนโยบายว่าต้องผ่องถ่ายทุนสำรองของประเทศตัวเองที่เป็นดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไปเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นอุตสาหกรรมก่อสร้างก็เป็นนกลไกหนึ่งที่เขาจะสามารถส่งออกดอลลาร์ไปเป็นทุนไปลงทุนแล้วก็เอาทรัพยากรกลับมาหนึ่งในนั้นก็คือการมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างทำให้สามารถนำเข้าสินค้าจากจีน ไปกระตุ้นเศรษฐกิจในจีนได้ด้วยอันนี้เป็นนโยบายไม่ใช่แค่ก่อสร้างทุนจีนทั้งหมดที่อยู่ชลบุรีระยองเหมือนกันหมดเหมือนเป็นนโยบายภาครัฐโดยเฉพาะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่รัฐบาลจีนถือหุ้นอยู่ด้วยเป็นรัฐวิสาหกิจ เขาก็ประมูลมาทีนี้ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าใครมือใหม่มาจะมาทำงานก่อสร้างได้เพราะว่าในวงการก่อสร้างเนี่ยคุณจะต้องมีเครือข่ายแล้วก็มีวิธีการ ไม่ใช่ว่า จีนอาจจะโด่งดังในประเทศจีน สร้างอะไรก็ได้ที่ยิ่งใหญ่ และก็ซับซ้อน แต่เมืองไทยเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมและสภาพ วิธีการก่อสร้างก็ถูกกำหนดโดยมาตรฐานแบบไทย และก็มีความเข้าใจในวิธีการทำงานแบบไทย ที่ชาติอื่นอาจจะไม่มีประสบการณ์เท่า นี่คือแบบที่หนึ่งแต่เหนือไปกว่านั้นก็คือว่านอกจากประสบการณ์มาตรฐานที่ของไทยมีอยู่อย่างยาวนานแล้วเนี่ยเครือข่ายในผู้รับเหมานี่สำคัญมาก
เรียกงูเจ้าถิ่นนั่นแหละ
อ่าก็คือว่า
อ่าต้องมีงูเจ้าถิ่นด้วย
บริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยที่เป็นผู้รับเหมาปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครทำงานด้วยแรงงานของตัวเอง เพราะแรงงานไทยน้อยมากตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แรงงานต่างด้าวทั้งนั้นแหละ และพอใช้แรงงานต่างด้าวมันจะต้องแบกรับภาระหลายเรื่องไม่ว่าการดูแลสุขภาพที่พักอาศัยมันยุ่งยากมากสำหรับบริษัทเหล่านี้ ในยุคหลังเขาต้องอาศัยผู้รับเหมาช่วง ทุกบริษัท พออาศัยผู้ผู้รับเหมาช่วง ก็ให้ผู้รับเหมาช่วงไปทำหน้าที่ดูแลทุกอย่างในกิจการกับแรงงานต่างด้าว ปรากฏว่า ในหลายกิจการเนี่ยเราก็ต้องไปดูสภาพความเป็นจริงว่า บางทีในบางจังหวะ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณไม่มีเครือข่ายในผู้รับเหมาช่วงมากพอ คุณก็อาจจะไม่รู้เรื่องในการวิธีการจัดการ นั่นก็คืออันที่สองคือเครือข่ายการก่อสร้างในประเทศไทย อันที่สามที่สำคัญก็คือวัฒนธรรมประเพณีในระเบียบราชการ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคุณจะมองว่าราชการยุ่งยากและทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ถ้าเข้าใครเข้าใจในวิถีทางของข้าราชการกับงานราชการ มันคนละเรื่องกับเอกชนเลย คนละเรื่อง ระบบก็คนละอย่างวิธีการประสานหน่วยงานต่างๆ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ปรากฏว่าพอฟันราคามาแล้วเนี่ย งานเริ่มก่อสร้างมีอุปสรรคมาก ได้ยินข่าวว่าโอ้ทำงานไปก็เบิกก็ยาก ค้างก็เยอะ ผู้รับเหมาช่วงมาก็ไม่ได้เงิน เปลี่ยนผู้รับเหมามาทำงานไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เงินแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือก็ค้างจ่ายอีกไปเรื่อยๆจนกระทั่งจะถูกปรับอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะถูกยกเลิกสัญญาด้วย ก็เดือดร้อนไปทั่ว ทีนี้คำถามก็คือว่า เวลาการก่อสร้างหลายปีแล้วก็ยังได้แค่โครงสร้าง ตอนนี้ก่อสร้างมาเนี่ยตั้งแต่ฐานรากเสาพื้น มาจนถึงหลังคาข้างหลังสุดเนี่ยบนสุดเนี่ย โครงสร้างนี่ถือว่าเสร็จแล้ว จะเริ่มติดกระจกแล้วเป็นงานสถาปัตย์เริ่มการตกแต่งทั้งหลายแล้ว ก็แปลว่าโครงสร้างต้องเสร็จแล้ว มีคนถามว่าแล้วมันพังได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันพังอาคารเดียวในกรุงเทพมหานครและอาคารเดียวในประเทศ ถ้าจะอ้างว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และทำไมอาคารอื่นที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมันไม่พังลงมานะครับ เหมือนกับอาคารที่อาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณออกแบบเนี่ยปัจจุบันยังสร้างไม่เสร็จค้างก็ยังอยู่อย่างนั้นทำไมมันไม่พังมันพังแค่อาคารเดียว
นั่นสิในฐานะวิศวกรโยธาแล้วก็รับเหมาก่อสร้างตึกแบบนี้มาก่อนอาจารย์มองว่าไง
ครับ ผมก็บอกว่ามันต้องมีปัญหาอยู่แล้วครับ มันมีปัญหาอยู่สี่อย่างเนี่ยอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งนี่นะครับหนึ่งออกแบบผิด การออกแบบผิดเนี่ยหมายถึงว่าประเมินสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยประเทศไทยมีวิธีการออกแบบก่อสร้าง เพื่อป้องกันแผ่นดินไหวระดับที่ประเทศไทยอาจจะมีความเสี่ยงได้รับนี่อันที่หนึ่งนะ ก็แปลว่าสเปคทุกอย่างหรือมาตรฐานทุกอย่างเนี่ยรองรับแผ่นดินไหวได้เขาประมาณการว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานการออกแบบของอาคารนี้ด้วยที่จะรองรับได้
คราวนี้ออกแบบผิดอะแบบเนี่ยมันก็ต้องผ่านกรุงเทพมหานครก่อนหรือเปล่าอ่ะแล้วจะออกแบบผิดยังไง
ถูกต้อง มัน เพราะฉะนั้นโอกาสคนก็เลยในวงการวิศวกรไม่เชื่อว่าออกแบบผิดเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้กว่าจะเป็นตึกสูงขนาดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่วิศวกรทั่วไปนะครับวิศวกรเนี่ยเขาต้องมีใบประกอบวิชาชีพคุณจบมาใหม่สอบใบประกอบวิชาชีพเขาเรียกว่าคุณเป็นภาคีวิศวกรทำงานประสบการณ์ไปเยอะขึ้นคุณต้องไปสอบขึ้นยกฐานะเป็นวิศวกรแบบสามัญก็จะสร้างตึกได้สูงขึ้นถ้าตึกสูงระดับนี้เขาเรียกว่าวุฒิวิศวกรใบประกอบวิชาชีพสูงสุดทั้งประเทศมีคนน้อยมากที่จะผ่านแปลว่าโอกาสผิดพลาดยากมากในทางในการออกแบบ
ในการออกแบบ โอเค
ยังไม่นับบริษัทที่ออกแบบโอ้โหเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกที่มีเครือข่ายในประเทศไทยโอกาสพลาดก็ยากเพราะปัจจุบันวิธีการคำนวณกฎหมายที่กำหนดกฎกระทรวงมันล็อกไว้ทั้งหมดคุณเกินกว่านี้ไม่ได้และต้องไปขออนุญาตแบบก่อสร้างจากกรุงเทพมหานครด้วยถูกต้องและราชการก็มีแบบก่อสร้างของตัวเองในการกำหนดมาตรฐานอยู่แล้วโอกาสพลาดจะออกแบบนั้นก็เลยโอกาสน้อย
ใช่ไง อ่ะประเด็นนี้น่าจะตกไป
ก็ยังไม่แน่นะไม่ใช่อย่างที่ตัดเพราะมีบางประเด็นที่ออกแบบแล้วอาจจะไม่คาดคิดเช่นก่อนนี้มีข่าวลือว่าการออกแบบที่เป็นพื้นโดยไม่มีคาน มีแต่เสาเนี่ยเพื่อทำให้มันใช้งานได้เนี่ยออกแบบแบบนี้แม้ว่าจะอาจจะใช้ได้แต่รองรับแผ่นดินไหวได้จริงๆแค่ไหนอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะแต่เขาก็ยังเชื่อว่าโอกาสพลาดยาก แบบที่สองคือทุจริตที่วัสดุ หมายถึงว่า ทุกอย่างถูกหมดเลยมาตรฐานวัสดุก็ถูกต้อง แต่ว่าพอถึงเวลาจริงเอาวัสดุไม่ดีคุณภาพไม่ดีโดยเฉพาะที่กำลังสงสัยมากที่สุดก็คือเหล็ก
เหล็กว่า
เหล็กที่เขาเรียกว่าเป็นเหล็กข้ออ้อยเหล็กที่มีเกลียวปรากฏอยู่เนี่ยปกติก็จะเป็นเหล็กขนาดที่ใช้กับการก่อสร้างอยู่เป็นมานานแล้วแต่มีคนสงสัยว่าสเปคที่ใช้อยู่ตอนนี้มีปัญหาไหมมีปัญหาที่ว่าหมายถึงว่าทดสอบแรงดึงขาดแล้วเนี่ยผ่านมาตรฐานแข็งแรง และปกติการก่อสร้างอาคารเนี่ยเขาจะเผื่อไว้เยอะมากเป็นเท่าๆตัวนะครับที่จะสามารถรองรับความเสียหายได้แต่ว่าเขาสงสัยว่าเหล็กชนิดนี้เนี่ยมันอาจจะแข็งแรงแต่ว่ามันเหนียวไหมมันสามารถที่จะหรือมันเปราะมันไม่เหมือนกันนะแข็งแรงแต่เปราะไหมถ้าเปราะ และเป็นอย่างที่ว่าจริงแปลว่าวัสดุมีปัญหาวัสดุมีปัญหาโทษใครก็ต้องโทษว่าเขาทำตามกฎหมายไหมที่ใช้คำว่าเทียบเท่าถ้าเปิดช่องแล้วมันพลาดตรงนั้นก็ต้องไปไล่บี้คนออกมาตรฐานแต่ถ้าเกิดเป็นการผิดมาตรฐานผู้รับเหมาและคนตรวจรับงานรับผิดชอบในวงการก่อสร้างจะมีการถ่วงดุลอยู่สามหน่วยงานที่จะต้องเป็นผู้วิชาชีพแบบวิชาชีพเดียวกันหนึ่งคนออกแบบก่อสร้างสองคนควบคุมงานที่จะเป็นคนเซ็นรับว่าถูกหรือผิดและสามคือผู้รับเหมามันจะสมประโยชน์และทำผิดก็ต้องเป็นการสมประโยชน์กันระหว่างผู้รับเหมา กับคนควบคุมงานที่เซ็นรับถ้าอย่างนั้นผู้รับเหมาจีนเดี่ยวๆผิดไม่ได้แปลว่าต้องเห็นเห็นพ้องต้องกันด้วยถ้าพลาดจากจุดนี้ก็ถือว่าต้องผิดสองหน่วยงาน
คือมันมีช่องว่างที่คำว่าเทียบเท่าไง
เทียบเท่า ตรงนี้แหละมันอาจจะเป็นคำถามอยู่
ซึ่งคนก็พูดกันเรื่องของเหล็กจีนที่เขาก็ว่ากันในโซเชียลว่าเป็นเหล็กปลอมมั่งเหล็กไม่ได้คุณภาพมั่งแต่มันมีคำว่าเทียบเท่าอยู่ซึ่งอาจจะเป็นช่องว่างถูกไหม
คือ ทีนี้มันมีอย่างนี้เมื่อปีที่แล้วมันมีข่าวลือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ไปจับเหล็กเป็นหมื่นตันนะคือเป็นเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานแต่ว่ากระจายอยู่การก่อสร้างทั่วประเทศไทยซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาทำกันมานานเท่าไหร่แต่พอมันไม่ได้มาตรฐานและมันอยู่ในการก่อสร้างมันแปลว่ามันมีปัญหาวิธีจะรู้ว่าการก่อสร้างเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่าก็คือต้องเอาเหล็กที่เกิดเหตุไปทดสอบซึ่งตอนนี้ทราบว่าคุณเอกนัฏเอาไปแล้ว อันนี้ข้อที่สองรอผลการตรวจสอบถ้าไม่ใช่สองอย่างแรกออกแบบไม่ผิดวัสดุถูกต้องก็เหลืออันที่สามก็คือการควบคุมงานได้ไม่ดี หมายถึงอะไรเช่น มันมีเคยเกิดเยอะเลยในสมัยก่อนนะครับความที่รู้ไม่เท่าทัน วางของเอาอิฐมาวางจะก่อเนี่ยและอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดวางซะสูงชิดเพดานถล่มได้นะครับเราไม่รู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นนี่คือข้อที่หนึ่งในระหว่างการก่อสร้างและอันที่สองที่คนสงสัยสงสัยก็คือว่าเนื่องจากตอนแตกมันแตกตรงไหนก่อน เขาบอกว่ามันแตก ชั้นบนๆนับประมาณ เจ็ดแปด ชั้นลงมาข้างล่างแล้วเหมือนเหมือนเสาระเบิดนั่นคือเราเห็นข้างนอกหลังจากนั้นข้างบนระเบิดอีกถล่มลงมาหลังจากนั้นข้างล่างล่างสุดเลยที่เป็นเสาสูงเลยหักเหมือนระเบิดปั๊บร่วงลงมาทั้งหมดเลย คนก็สงสัยว่าทำไมมันเริ่มจากข้างบนก่อนข้างล่างมันคืออะไรเขาก็เลยสงสัยไปว่าหรือมันเป็นเพราะ tower crane ไอ้เครนที่อยู่ข้างบน แล้วมันมันสำคัญยังไงเนื่องจากมันเป็นโครงการก่อสร้างที่ไม่ไม่อาศัยคานใช้พื้นวางวาง
อืม
แปลว่าน้ำหนัก
อืม
เสาหลักจะสำคัญและเสาหลักอยู่ที่ไหนห้องลิฟต์ไงช่องลิฟต์นั่นก็คือเสาและลิฟต์อยู่ข้างในปัญหาคือว่าในระหว่างการก่อสร้างเขาจะใช้ tower crane เนี่ยล็อกกับตัวคอลิฟต์ขึ้นไปแล้วก็โผล่ขึ้นไปข้างบนคำถามก็คือว่าคำนวณไหม และดูจุดเปราะบางไหมได้คิดถึงเรื่องแรงสั่นไหวจากแผ่นดินไหวไหมหรือเขาไม่ได้คิดถ้าเขาวางและไม่ได้คำนวณมาตรฐานมันจะเกิดอย่างนี้ มันจะเกิดว่า tower crane มันไหวอยู่สักพักหนึ่งไม่เกินสิบนาทีแล้วดึงจุดแตกหักจากเสาหลัก ที่ข้างในเรามองไม่เห็น และปรากฏว่าเกิดพังอยู่ข้างใน แต่เรามาเห็นข้างนอกระเบิดจากจุดกลางอยู่แถวๆข้างบนนั่นแหละ แล้วก็ลามลงมาเป็นแรงกระแทกพอแรงกระแทกปั๊บส่งถ่ายมาถึงข้างล่างเสารับไม่ได้ ระเบิดปั๊บลงทั้งอาคารอันนี้คืออันที่สามคือสมมติฐานที่สามก็คือการก่อสร้างในวิธีการก่อสร้างควบคุมดูแลไม่ดีถามว่าเป็นความผิดใคร หนึ่งผู้รับเหมาสองคนควบคุมงาน อันนี้ เป็นอันที่สาม อันที่สี่ทำสามอย่างถูกต้องหมดแล้ว ทุกอย่างถูกต้องหมดแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ดี อันที่สี่นี้ก็คือเหตุสุดวิสัย ในเหตุสุดวิสัยเนี่ยแปลว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่กฎหมายบอกกฎกระทรวงบอกคำนวณครบทางวิชาการเขาก็จะถือว่ามันเป็นเหตุที่ทนแรงแผ่นดินไหวที่เกินกว่าจะคาดคิดจากเมียนมาแล้วก็ทำให้เกิดการถล่ม
แต่มันไม่น่าจะสุดวิสัยอะเพราะมันเป็นอยู่ตึกเดียวอะ
ถูก เพราะมันเป็นตึกจุดเตียนนี่นี่แหละคือปัญหามันก็เลยทำให้ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยตั้งคณะกรรมการหลายสิบคนเป็นผู้เชี่ยวชาญหลายมหาวิทยาลัยด้วยไปหาความจริงว่าไอ้สี่อย่างเนี่ยตกลงมันคืออะไรเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นต่อระบบทั้งหมดว่าเราเชื่อมั่นในผู้รับเหมาจีนที่มาจดทะเบียนอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าเขาจดทะเบียนอยู่ห้องแถวเลยแล้วก็มีนอมินีคนไทยด้วยหรือไม่ก็ยังต้องตรวจสอบแต่ว่าเขาค้างงานก่อสร้างเนี่ยนะครับกับผู้รับเหมาช่วงแรงงานไทยเนี่ยในระหว่างการก่อสร้างหนักมากทำไปหยุดไปแล้วก็มีปัญหาเกือบจะยกเลิกสัญญาทีนี้ยกเลิกสัญญาเกิดอะไรขึ้นก็มันเป็นกิจการร่วมค้าระหว่างจีนกับอิตาเลียนไทยมันก็จะกระทบแบล็คลิสต์หรือบัญชีดำ
อิตาเลียนไทยไปด้วย
ไปด้วยโดยปริยาย
เพราะพระรามสองก็ก็คู่ค้าเดียวกันอีกอะ
ใช่ ทีนี้พระรามสองมันคือยังไงพระรามสามที่ถล่มไปที่พระรามสอง แล้วชื่ออิตาเลียนไทยแล้วก็มาผู้รับเหมาจีนเหมือนกันมันเกิดขึ้นยังไงมันเกิดขึ้นเพราะว่า หนึ่งเลยอย่างที่เราบอกว่า ผู้รับเหมาช่วงเป็นหัวใจสำคัญถูกไหม แต่ว่างานพระรามสามหรือว่างานพระรามสองแถวนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มีปัญหาว่าคนกรุงเทพยอมรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้เขาก็ให้คุณทำงานกลางคืน โดยที่ไม่ให้คนเข้าเราก็ไม่มีทางได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นพอไม่ได้เห็นมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้เขาทำงานกลางคืนแล้วถามว่าราชการทำงานกลางคืนไหม ราชการหยุดงานสี่โมงกลับบ้านพรุ่งนี้มาตรวจรับงานก็ไม่เห็นเหมือนกัน แล้วถามว่าวิศวกรผู้ดูแลผู้รับเหมาช่วงเขาจะอยู่ตอนกลางคืนไหมเขาก็อาจจะไม่อยู่
ก็ไม่รู้
ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครตรวจสอบได้
ไม่มีใครตรวจสอบได้และปัญหามันเกิดขึ้นยังไงปัญหามันเกิดก็คือว่าเขาจะหล่อคานใหญ่ หนักหกร้อยตัน คานขนาดใหญ่เพื่อรับ แล้วปรากฏว่า เสาที่รับเนี่ยมันเป็นเสาต่อหม้อของการรับทางด่วนสองเสาแรกอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันรับน้ำหนักได้ เพราะมันต้องรับอาคารและทางด่วนด้วยในท้ายที่สุดอันที่สามมีปัญหาคือตรงกลาง เนื่องจากไม่มีต่อหม้อก็เลยตั้งนั่งร้านเอาเหล็กเนี่ยไปรองรับกับแผ่นชีทที่ไม่มีฐานรากเนี่ย
ทำมันอย่างนี้เลยเหรอ
ที่มันที่มันเกิดขึ้นคืออย่างนี้เริ่มเทปั๊บเนี่ยมันได้ยินเสียงปั้งเนี่ยคือระเบิด พังลงมาถามว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ที่จริงแล้วเนี่ยรัฐจะต้องตอบคำถามทุกครั้งว่าเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะใครทำมันผิดที่อะไรในหนึ่ง สอง สามการออกแบบวัสดุหรือวิธีการก่อสร้าง และก็ต้องประกาศให้ประชาชนรู้เพราะอะไรมันมีผลเพราะว่าตราบใดที่คุณอึมครึมไม่บอกอะไรประชาชนเลยทุกคนขับรถไปก็จะระแวงวันนี้เหมือนกันทุกคนก็ระแวงหมดอะไปอยู่อาคารไหนแล้วมันจะใช้ได้เลย
เห็นเขาบอก ศูนย์ราชการอะไรใช่ไหมคนก็เพ่นกัน
ศูนย์ราชการก็อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องความไม่เชื่อมั่นเพราะวิธีการจัดการไม่ชัดเจนที่จริงถ้าทำเร็วและก็ให้ชัดเจนและพูดความจริงและบอกว่าจะทำยังไงอะไรถ้าเป็นมาตรฐานไม่ถึงคุณก็เพิ่มมาตรฐานว่าต่อไปเราจะปรับมาตรฐานนี้อะไรมาตรฐานถูกและวัสดุผิดคุณก็ลงโทษผู้รับเหมาลงโทษผู้ ควบคุมงาน การก่อสร้างไม่รัดกุมก็ลงโทษตามขั้นตอน หรือ blacklist ไปเลยตามขั้นตอน ถูกไหม
ก็สมุดพกยังไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ
เออถามว่าสมุดพกแล้วทำอะไรมันทำไม่ได้
จะมีสมุดพก บอกทำหลังสงกรานต์บ้าเปล่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ เพราะฉะนั้นแล้วรอผลการสอบผมว่าไม่นาน ดูจากรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิแล้วเนี่ยเขาหาคำตอบได้ไม่ยาก
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
ชัดเจนนะครับ